สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นแมตช์กระชับมิตรกันดีกว่าครับ โดยที่ผมจะเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้หลังจากอัปเดตแล้วผมรู้สึกว่าค่าพลังของทีมแมนยูนะครับ ไม่ได้เต็มห้าดาวนะครับผมไม่ได้เต็มห้าดาวนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับ LIVERPOOL ที่เขาเต็มห้าดาวกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับ ชุด LIVERPOOL ก็เป็นชุดที่สวยงามนะครับผม และเสื้อแมนยูก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ
It's Derby Day. The city is alive with anticipation and the stadium is packed all the way to Row Z.
มาครับวันนี้เราคลิปเดียว คลิปเดียวเลย
No fan would want to miss this. Which side will rise to the occasion?
โอ้ตัวละครมาครบนะ ครับ ไม่ว่าจะเป็นนายประตูนะครับผม
Stay tuned. All the action coming up next.
แรดฟอร์ดหรืออะไรก็ตามนะครับ
A warm welcome to the Theatre of Dreams, which could be realised or shattered today, because only winning matters when it's Manchester United versus Liverpool.
โอเค หา cutscene มาแล้วก็ ลุยกันเลยดีกว่า แกปโปแม ลิสเตอร์ครับ เอนโด
I'm Guy Mowbray with Sue Smith alongside me.
บอลข้ามไป ให้โรเบอร์สัน นะครับ
Sue, there's always an extra tingle when these two meet.
เวอร์กิลครับ เวอร์กิล
It really is, and this is a huge game.
แม็กอลิสเตอร์
Just listen to the noise in here. The most successful clubs in English football going up against each other always makes it an exciting one. This could go either way.
Little sloppy on the ball. Here's how Manchester United line up. Andre Onana is in goal. Victor Lindelof starts alongside Lisandro Martinez as the centre-backs.
อ้าวแอนโทนีครับ แอนโทนี
Casemiro plays alongside Bruno Fernandes in central midfield.
มาแอนโทนีครั้งหนึ่งนะครับ อึ๊บ โอ้โห
Martial! Well, that hasn't taken long.
ไอ้เหี้ย สุดยอดเลยลูกนี้โคตรสวยครับ
In front already.
เอาจริงๆครับโห เปิดประตูขึ้นนำนะครับผม ในบ้านของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผม สิ่งนี้ไม่ถูกใจแฟน LIVERPOOL แน่นอนนะครับที่ผมเล่นในขณะนี้ครับ แต่ไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวผมจะเล่น
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box.
LIVERPOOL ต่อเหมือนกันนะครับใน คลิปต่อไป
Just begging for someone to get on the end of it, and I couldn't see him missing from there.
โอ้โห ลูก นี้ อื้อหือ เป็นการจับแต่ง ที่สวยงามจริง
He made a strong connection. It's a nice goal, that.
เฮ้ยมันพิ้วขึ้นเยอะเลยอะ การเล่นการแบบ การเล่นน่ะ ผมต้องยอมรับเลยนะว่าการเล่นภาคนี้มัน มันสมกับเป็นฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับ ในนาทีที่ห้านะ
And Liverpool get us moving again.
ครับ
Can they find a response now?
มันชื่ออะไรว่ามา มาเตอร์เหรอ ผมก็ไม่รู้จักนะ ตัวละครใหม่หรือเปล่า
Diaz.
ปึ๊บ โอ้โห
Allowed to go a long way with this. And that's where it ends.
แวนบาซิก้านะครับผม โอ้โห จ่ายอย่างนี้ไม่ทันโรเบิร์ตสันแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห กะจริง คามิเซโล
A really good interception to take the ball.
คามิ เอ้าคามิเซโลไม่ทำอย่างนี้ วางบาซิก้าครับ ไป อ้าว
Looks a good ball.
แอนโทนียิงครับ โอ้ โห
Oh, it's a goal, and it was really nicely finished.
สุดยอดครับ สุดยอดครับ เล่นยังไงให้เหมือนฟุตบอลจริงนะครับผม มาครับ อื้อหือ ทำไมในชีวิตจริงไม่เล่นเหมือนอย่างนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม โอ้ ตายตายตาย แม่แอนโทนีนะครับผม ตัดกลับมาให้ไวนะครับผม เรา ต้องการที่จะ
So away we go again at two nil now.
ทำให้คลิปนี้มันไม่ยืดยาวเกินเกินไปนะครับ จะได้ออนใน Facebook ได้ด้วย
Szoboszlai. On to Gakpo.
มาครับ กักโป กักโปได้บอล กักโปไม่ผ่านนะครับ ซามิโซโลได้บอลอยู่นะครับ หยอด ไปอีกอีกแล้วครับผมแอนโทนีอีกแล้ว
Lovely ball, could be a chance.
โอ้ แอนโทนีโดนครับ
Fernandez. Eriksen. That set up the chance. And this could be.
โอ้ย อื้อหือ ฉลับ
And that'll be a corner for United.
มาครับ เตะมุมครั้งแรกนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
It's put into the middle.
ไม่ผ่านนะครับ เอ้า ไม่ผ่านอีก เอาเชี่ย
And that has been carelessly given away.
ไปส่งให้ซาร่า มันก็โดนหรอก
Antony. Promising looking ball.
อึ๊บ อืม จะ ชิปข้าม
And he's got that one away. Wan-Bissaka. On to Casemiro. Antony. The ball is lost and the chance has gone too.
โอ้โห แอน โทนีจะลากว่ะ โรเบิร์ตสันนะครับ ไปที่
Virgil van Dijk.
รอดกิลนะครับผม
Andy Robertson.
อันนี้โรเบิร์ตสันนะครับ ปึ๊บ
Alexis McAllister.
แม็ก ปึ๊บ กักโป
Ball back with Manchester United now.
โดนดักไว้ ครับ อ้าว ไม่เข้าใจกันนะครับ
But the danger spotted and dealt with.
ไปครับ เฟอร์นันเดสครับ เฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดส
Edging ever closer to goal here. Oh, good ball in behind.
ล้ำเปล่า
The danger averted for now. He's hit that well.
โอ้โห
Oh, yes!
<laughs> ผมเสี่ยงยิงนะครับ
Clean a strike as you'll ever see.
โอ้ย ยัดเข้ โคตรสวย
What a goal!
ไอ้เหี้ย อิเล็กเซน อื้อหือ ลูกยิงไกลนะครับ บอลยังไม่ตกถึงพื้นเลยครับ โอ้โห แล้วเข้าสามเหลี่ยมอย่างสวยงามจริงๆครับผม โอ้โห แฟนๆดีใจนะครับ แฟนๆดีใจนะครับผม นะครับ ชีวิตจริงไม่ประสบชัยชนะนะครับ แต่ในเกมเราประสบชัยชนะนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นไร
So it's three nil as the game restarts. Gakpo. Need to get tighter here.
อึ๊บ อื ม
But not the end result they wanted from an encouraging position.
มาร์ติเนสยังได้อยู่นะครับ
The counter looks on here, options available.
เอา ฮึบ
Well, can he get onto this?
อื้อ หื
Well, that's what he's there for.
อ
It's a good stop.
แรชฟอร์ดอยากได้มั้งครับ แรชฟอร์ดบอกว่า เล่นมาครับยังยิงไม่เข้าเลยนะครับ
Wan-Bissaka.
ระบบการเล่นของแมนยูครับ
Antony.
อ้าว หรือว่าผมเลือกคอมโง่เกินไปนะครับ
Has to be. And you can't get much closer than that.
อ้าว โถ แรชฟ อร์ดมึงไม่เท่เลย
Dalot. Looking to create an angle.
ดารอน โอ้โห
United have possession again.
คามิโซโลยิงมากครับ แม่
And it's a wild, wild attempt from range. Not one for the highlights.
Oh, it's a poor choice. He's got other options on. Why is he shooting from that sort of distance?
<laughs> โอ้มีระบบแบบ ก็เรียกว่าอะไร เหมือน เหมือนรีเพย์ย่อยครับ ให้ดูว่าจังหวะการที่พยายามจะทำประตูเมื่อกี้ครับ
Szoboszlai.
มันเป็นยังไง กักโปครับ กักโป จะผ่านด่านไม่ได้นะครับผม
McAllister.
แม็กอลิสเตอร์ กักโปอีกรอบนึง เอ้ย แม
Oh, good defending, just when it was looking threatening.
่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าครับ อย่า มาบิซาก้านะครับ
Antony.
แอนโทนี โอ้โห เรียบร้อย ครับไม่ผ่านคาโน
The ball back with Liverpool now.
เต้นะครับผม
Szoboszlai.
สไลด์แม่งเลย
McAllister.
อืม
No need to stop the play, on they go.
โอ้ติดฟาวครับ ติดฟาว ระวังนะครับ เฮ้ย โอ้ โห
No problem at all in keeping that one out.
โอนาน่า ยัง เซฟได้ดีครับ เป็นปฏิกิริยาที่ดีนะครับผม
United recovering possession well.
เอ้า เลี้ยงอะไรของมึงวะ
Diogo Dalot.
เปิดยาวมาครับ
Martial. Now there could be a chance to counter.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ผ่าน
Oh, they were getting interested there, but not anymore.
โอ้โห เปิดยาวอย่างนี้ โรเบิร์ตสัน แม่ ผ่านครึ่งแรก
And that will do it for the first half here at Old Trafford.
ไปแล้วนะครับผม จบไปที่ สามประตูต่อศูนย์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำ LIVERPOOL นะครับผม
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
แอนโทนีครับผม มา เทล
He's done well, hasn't he? The standout is obviously his goal, but the quality of his all-round play has been impressive.
อีเล็กเซนนะครับแอนโทนีแล้วก็มา
He'll be hoping he can continue that level in the second half.
เตลนะครับผม ผู้ทำประตูในครึ่งแรกนะครับผม มา เราไม่ยืดเยื้อนะครับ ไปต่อที่ครึ่งหลังกันเลยดี กว่า
So the second half kicks off with Manchester United only wanting more of the same.
เฮ้ย ทำไมแรชฟอร์ดทำอย่างนี้
Szoboszlai.
ปึ๊ก แม่คาเมสโลนี่ ถือว่า
Good work from Manchester United to win back possession.
ยังเล่นได้ ดีนะครับ อ้าว วิ่งชี้ ทางอย่างนี้เฟอร์นันเดส
Now for the finish.
เฟอร์นันเดส โอ้ โห
And it's magnificent. That is incredible skill.
ลีลาครับ ลีลาสวยงาม
One to enjoy again and again.
เฟอร์นันเดส
Well, I could watch this over and over again.
เฟอร์นันเดสหลุดเดี่ยวเข้ามาครับผม
What a fantastic finish. The technique is just brilliant, and you can see that he's brimming with confidence.
โอ้โห มีการ หลอก หลอกยิงครับ ไอ้เหี้ยเป็นท่าที่แบบ แม่ คือมันเขาใส่ลูกเล่นมาเนาะ เวลาเรา เอ่อ โจมตีแต่ละประตูที่เราทำได้ ไม่ ว่าจะเป็นผ
So back underway, four nil now, and you wonder if there's to be further punishment.
ู้เล่นอะไร ก็เขาจะมี ท่าทางใหม่ๆ ที่พัฒนากับของไอ้
Now, this has to be.
ฟีฟ่า ยี่สิบสาม นะครับผม
Maybe now. The keeper reaches to punch away. Having a try.
อืมไม่ผ่านครับลูกนี้
Well read to gain possession.
เลฟเซน
Anthony Martial.
โอ้ย
Dalot, good cross into the middle. And he's caught that to perfection.
อ้าว ง่ายๆครับ กองหลังลิเวอร์พูลพลาดนะครับรอบนี้
Crisp, clean and top, top quality.
โอ้โหพลาดเฉยครับ แรชฟอร์ดครับผม แม่เป็นการจ่ายที่ผมเองก็คาดไม่ถึงนะครับว่ามัน จะผ่าน แต่ว่าด้วยความ
Well, take a look at this again, and the delivery is spot on.
ที่ว่าโอเคอันนี้ผมอาจจะเล่น เอ ไอแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะครับ
It's right into the danger area.
เดี๋ยวรอบหน้าจะ ต้อง
But then just look at this finish, guy.
พัฒนา เอไอ ให้ขึ้นมาอีกสักระดับหนึ่ง
Reads the flight perfectly, absolutely smashes it beyond the keeper. There's no stopping that.
อันนี้มันไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมไม่ ได้ผมไม่ได้
And off we go again with the gap now a full five to nothing.
ดูด้วยเพราะว่า เข้าเกมมา ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ
Cody Gakpo.
On to Rashford. Martial.
แม่
Liverpool come away with it.
มาเชล มันชื่อมาเชลเหรอ ใครก็ได้บอกผมทีนะครับ ผมไม่รู้จัก เจอกักโป อ๋อ เล่นอย่างนี้ อ่ะ เล่นกัน แรงแล้ว
The ref allowing play to continue.
เอาเล่นกัน แรงแล้วเล่นกันแรงแล้วครับ เริ่ม
Well, letting play continue to see if there was an advantage, but not so.
เอาใช่ไห มเล่นเร็ว เล่นเร็วเหรอ เล่นเร็วเหรอ
Free kick.
แหม โอเคครับ เคลียร์สนามครับ <laughs>
And the defender left behind.
อื้อ หื
And it's a decent stop by the goalkeeper.
อ โอนาน่าครับ ผ่านไปแล้วครับ หกสิบ นาทีนะครับผม มีการเปลี่ยนตัวนะครับผม LIVERPOOL นะครับ เอนโดเอาออกนะครับผม แล้วก็ใครว่าอ่านไม่ทัน อะไรเทโก้อะไรสักอย่างครับ เข้าลง โอเค ผมอาจจะอ่านผิดอ่านถูกนะครับ อย่าไป ซีเรียสนะครับผมไม่ใช่แฟนบอล
Corner taken short.
ผมไม่ใช่แฟนบอลเลย เอาจริงๆผมแค่ แค่คนเล่นเกม เฮ้ย ซา ร่า
Oh, worth a shot.
อื้อหื อ
Oh, top quality goalkeeping to deny what looked a likely goal.
ถือว่ายิงคมมากนะครับ เนี่ยกะแบบว่าปั่นซ้าย แต่ว่าโอนาน่าก็เซฟไว้ได้ครับ โอ้โห เป็น super save เลยนะครับ
And they've gone with a short one. And that is a great challenge.
ซาร่าไม่ยอมครับ ซาร่าโมโห มาแต วครับ มาแตวมาแล้วครับ
Plenty of room out wide for United.
มาแตว
This has to be.
มาแตวครับ เปิดครับ ย้อนกลับมา โอ้โห ไม่มีใครครับ แถวสอง วิ่งตามกันมาไม่ทันนะครับ อามิสโรดับ บอลได้ อยู่ครับคืนหลังครับ
United with the ball again. Martial found nicely and in.
อื ม
And the ball is still alive. Well, it comes to nothing in the end. Just about able to keep it in. Cody Gakpo.
เอาละครับ เขาจะโต้กลับแล้วนะครับ LIVERPOOL แม่ กลับมาช่วยกันดีนะครับ
Good work to regain possession.
แรชฟอร์ดดึงเกมก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้โห พลิกลูกนี้จับสวยมากครับ
Dalot.
ดอรอต เปิดเข้าไปครับลูก เอ้าโห นิดเดียว อืม ถ้าผ่านไปได้นะ
Now with Thiago.
ซาร่านะครับ เอาแล้ว
Mohamed Salah.
อืม
On to Gakpo.
ช่วยกันดีนะครับแมนยู แม่
Liverpool have it back now.
ลิเวอร์พูลครึ่งหลังมานี่ผมรู้สึกว่าเล่นดีขึ้นนะครับ เฮ้ย
Has to be. And that's that.
ล้ำนี่ ครับล้ำนี่ครับ
The flag's up.
โอ้โห เกือบครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม กักโปออกนะครับผม แล้วก็โจต้าลงนะครับผม กักโปก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งกลางของ
Bruno Fernandes.
เกมครึ่งหลังครับ โอ้โห เรียบร้อย
Good challenge, and a throw-in will follow. Rashford. Genuine chance.
แม่
Well, the effort never really looked like troubling the goalkeeper at all.
เฟอร์นันเด สครับโชว์ ทักษะครับ
Poor attempt in the end.
ผ่านไป เจ็ดสิบเจ็ด นาทีนะครับ ยังไม่เกิดประตูนะครับผมที่เพิ่มเติม ต้องยอมรับว่าไอ้ปีเอ่อ เอฟ ซี แล้วกันนะครับผมเรียก เอฟ ซี เอ่อ
Alexis McAllister.
สองพันยี่สิบสี่ ผมชอบจะไปติดเรียก ฟีฟ่า อยู่เรื่อยครับ เพราะว่าความที่เรา
Diogo Jota.
เล่น ฟีฟ่า กันมานานนะครับ
Untidy in possession.
หลายสิบปีแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่
Christian Eriksen. Well, the fans are happy, and they should be as we approach full time.
เขาเปลี่ยน ชื่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลิขสิทธิ์ของฟีฟ่าแล้ว
A really impressive performance here.
แต่ผมยังงงนะว่าไม่ได้ลิขสิทธิ์แต่ว่าทำไม
Yeah, they're clearly the better side. They've obviously been fantastic up top, and
ถึงเอ่อ ชื่อตัวผู้เล่น อะไรต่างๆ ก็ ยังคงมีลิขสิทธิ์อยู่
some of the goals they've scored have been top class.
แค่ไม่ได้ลิขสิทธิ์ของฟีฟ่า
You've got to praise the work ethic as well.
ชื่อฟีฟ่านะครับ แต่ว่า
Really good performance all round.
That's not a bad-looking ball. And the defence knew what was coming.
อืม ติดกันเองครับ
The ball out.
ออก
It's going to be a throw-in.
ไม่ทันนะครับ
Working hard to win the ball back. In behind. Can he finish? It might still happen. Oh, fantastic defending, just as it was looking threatening.
อืม โอ้ย มาในคว่ำ คาเมสโลครับยังได้อยู่ ส่งตัดกลับไปครับ
Antony.
โอ้โห
Oh, they looked in there.
แอน โทนี
That's nicely cut out.
แต่ว่าต้องยอมรับครับเวลาผู้เล่นเราเหนื่อยครับเกมนี้มันจะมีค่าความเหนื่อยนะครับผม แต่ละตัวถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนตัวเลยเนี่ย มันก็จะมีความเหนื่อย พอเหนื่อยเนี่ย การเคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตามนะครับ
Could be something on.
มันก็จะ ลำบากมากขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับมาเตล
Match. Yet another goal.
ยิงง่ายๆครับผม แบบ power shot นะครับ ก็เป็นลูกสูตรอยู่แล้วนะครับ ใครที่หลุดเข้ามาขนาดนี้แล้วกด power shot ก็โอกาสเข้าสูงมากนะครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไป ครับเฟอร์นันเดส
Ball won back pretty easily there.
แรชฟอร์ด
Fernandez.
โอ้โห มัน มันไม่พิวแล้วนะ เพราะว่ามันเหนื่อย
Could be a chance to break here.
ทดเวลาบาดเจ็บนะครับผม
Well, it looked so promising, but it's come to nothing. Fernandez.
ล้ำแน่เลย
Antony. But they can't go any further here.
เห็นเห็นเลยครับ
Offside.
เออ แต่ผมชอบ cutscene ด้วยนะ cutscene มันมีความแบบว่า โอ้ ล้ำไปสามวาสองศอกเลยนะครับ <laughs> ล้ำสัสๆเลยนะครับผม หกศูนย์ ครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอ LIVERPOOL ลองดูนะครับว่าผมจะทำได้ เจ็ดศูนย์ หรือเปล่า
Could be dangerous.
อ้าว
And that's a great bit of goalkeeping.
เอ้ยไม่ได้โอ้โห
That's what he's there for.
<laughs> เรียบร้อยครับ ผมไม่สามารถที่จะ
There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
ทำลาย สถิติ เดิมที่ LIVERPOOL ทำกับเรานะครับ เจ็ดประตู ต่อศูนย์
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
แล้ว ก็ในวันนี้นะครับผม
Particularly impressed with their play going forward.
จบลงอย่าง สวยงามนะครับ
They were really lively and almost cutting through at will at times.
จบลงอย่าง สวยงามนะครับกับ
The result never in much doubt.
ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับผม ก็เป็นการทดลองเล่นแบบ
There have been a few.
Caused the defence all sorts of problems, scored one, could have had a few more,
ง่ายๆนะครับผม อ๋อ เป็น semi-pro เอ ไอ นะครับ ผม
rushed a few of his chances, but overall, not a bad day's work.
semi-pro นี้ก็น่าจะเป็นระดับยากปกตินะครับ อ่า จาก Easy Normal แล้วก็ยากนะครับ แล้วก็จะมียากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆปรับกันไปนะครับ เดี๋ยวเขาบอกให้เราปรับ เอ่อ เขาเรียกอะไร ความสามารถของคอมพิวเตอร์ให้มากขึ้นนะครับ ก็จบกันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ